สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรายงานของ QuickBooks Online กันนะครับผม QuickBooks Online รายงานก็จะอยู่ที่เมนู Report นะครับผม เมนู Report แล้วก็ตรงมันจะมีรายงานต่างๆค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม ส่วนตัวของวิดีโอก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นวิดีโอของการดูรายงานของ QuickBooks Online นะครับนะครับผมก็สามารถดูได้แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราจะดูตัวรายงานที่เป็นรายงานของ Invoice ในแต่ละวันนะครับ อันนี้คือธุรกิจที่เป็นตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของคอนโดนะครับ ทีนี้มันจะมีในส่วนของเรื่องของเงินสด หรือว่า Invoice ที่ออกแต่ละวัน ในรายงานของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรายงานของ Invoice นะครับผม มันจะดูได้ สอง แบบนะครับ ก็คือจากคำว่า invoicing ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตรงคำว่า all sale ถ้าเรามาที่ all sale นะครับ เราจะเห็นตัว invoice ทั้งหมดเลย ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็น list ของ invoice ทั้งหมดเลย อันนี้คือการดูรายการนะครับ ทีนี้เราต้องการ filter filter เฉพาะของวันนี้นะครับ สมมุติผมต้องการเฉพาะของ today นะครับ ผมก็เลือกคำว่า today แล้วก็กด apply นะครับ มันก็จะขึ้นตัวรายงานของวันนี้ขึ้นมา คือ invoice ที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับผม หรือว่าถ้าเราจะไปดูตัว report report ตัวนี้ก็จะเป็น report ของส่วนของการขายนะครับผม เพราะว่ามันเป็นรายงานของ invoice เพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนลงมาเลยครับ มันจะมีรายงานของ QuickBooks Online มันจะมี Business Overview ก็คือดูรายงานทั้งหมดของธุรกิจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Balance Sheet Profit and Loss นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะดูตัวรายงานเกี่ยวกับ Invoice ตรงนี้เราเข้ามาที่ตัว Sale and Customer นะครับ ก็คือนี่ครับ ดูรายงานผมตัวนี้ผมดูเป็นรายงาน by donor summary ตัวนี้ก็ donor นะครับ ตัวนี้ใน QuickBooks Online ตัวนี้หมายถึงลูกค้านะครับผม ตัวนี้ผมจะเลือกเป็นช่วงวันที่ก็คือเป็นเป็นช่วงของทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นไงนะครับ